นาฬิกาห้าสิบหกนาที เตรียมเตรียมยกน้ำนะพี่นะ ขณะนี้เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒท่านธุดงค์มาถึงปั๊มเชลนะครับหน้าปั๊มเชล ครับตอนนี้ท่านธุดงค์มาถึงหน้าปั๊มเชลนะครับ พี่เตรียมยกน้ำด้วยนะครับ ยกน้ำด้วยนะ ครับอ่ะอ่ะยกเลยพี่ยกขึ้นเลยให้ท่านเคาะรับก่อนถึงวางเด้อ อ่ะ บรรยากาศก็ดีนะครับวันนี้ยามเช้านี้ เตรียมยกน้ำนะพี่นะ อ่ะยกเลยยกเลยครับผม อ่ะยกขึ้นเลยนะครับสิ่งของที่เรานำมาถวายยก ประเคนท่านก่อนนะครับเนาะยกสองมือนะครับ อ่า ยกนะคุณแม่นะยกน้ำก่อนนะครับ อ่ายกน้ำประเคนท่านนะครับผมยกอ่า ของพี่ยกไม่ไหวแต่ไว้ได้นะพี่นะแต่น้ำไว้ได้ อ่ามาถึงแล้วนะแต่น้ำไว้ด้วยพี่นั่นแหละครับอ่าสาธุสาธุครับ ของพี่สองแพ็คเอาซ้อนกันไว้ได้นะพี่นะซ้อนแล้วจับไว้เออเอาเอาสองแพ็คเลยก็ได้อ่าถ้าถ้ากำลังได้ <laughs> อ่า อ่า ครับนี่คือภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ช่วงเช้านี้ภาพจะสวยงามนะครับเพราะว่าญาติธรรมยังไม่เยอะนะเท่าไหร่นะครับก็ผมจะเก็บภาพได้สวยนะครับ นี่ครับเก็บภาพที่ ญาติธรรมท่านมารอ รับพรจากดวงตานะครับเนาะ ครับตอนนี้อ่ะ ด้านหน้าถ่ายได้นะครับถ่ายได้แต่ว่าท่านมาถึงก็วางโทรศัพท์ลงแล้วยกน้ำนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ อ่ะยกน้ำเลยนะพี่นะ อ่ะยกเลยครับ เอาเอาพวงมาลัยคล้องแขนนะพี่นะเอาพวงมาลัยคล้องในแขนไว้แล้วก็ยกยกนมกล่องนมอ่านะครับ อ่า
วางครับโทรศัพท์วางเลยครับวางครับวางให้ครับ
ยก อ่าครับผมยกเลยยกขึ้นเลย
วางนี่ไงรถมาจอดนะ ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มฮะ
ยกเลยนะพี่นะ
ครับยกของขึ้นครับ
ยกยกสิ่งของที่เรานำมาถวายเลยครับ
ยกของขึ้นนะครับยกของขึ้นนะ
ยกไปเลยครับยกไปเลย ยกขึ้นไปรอหลวงตาเลยนะครับ
น้ำน้ำยกทั้งทั้งแพ็คเลยยก
คุณแม่คุณแม่ยกทั้งแพ็คเลยครับ
ขวดนี้ยกด้วยเออ
อ่า
ไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะ
ยก ยกเสร็จแล้วค่อยเอานะครับ
ไม่ต้องก้มไม่ต้อง
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ก้มนั่งตัวตรงเลย
วางโทรศัพท์นะครับ
รีบถ่ายรีบบ้างนะครับ
พนมมือเลยพี่
ตาแรงๆเลยครับ ขอแรงๆครับ
<laughs> หลวงตาท่านยิ้ม <laughs> แรงๆหัวแตกเลยนะครับ
ยกน้ำครับ
เออ
ยกน้ำครับ
ที่
จับไว้ก็ยกไม่ได้ก็จับไว้
ยกได้เตะไว้ครับหลวงตาเตะไว้
ญาติธรรมบอกว่าหลวงตาขอแรงๆเลยนะครับ หลวงตาก็เลยบอกว่าถ้าแรงๆเดี๋ยวหัวแตก ข้างในเนี้เป็นไม้นะครับญาติธรรมนะ อ่า
ตัวตรงฮะ ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำถวายฮะ
เป็น ภาพบรรยากาศยามเช้านะครับอายกไปเลยพี่นั่นแหละครับสาธุครับผม นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ น้ำอ้อยน้ำตาลพี่
น้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าวหลวงตา
น้ำตาลมะพร้าวครับ
อ่ะ น้ำตาลมะพร้าวครับหลวงตา
มะพร้าว
อ่าเราไป อ่า คุณหมอให้หลวงตาให้คุณหมอไว้ให้นะครับเนาะ ตาลมะพร้าว สาธุครับผม จับน้ำก่อนพี่
จับ
จับน้ำไว้ก่อนนะครับนะครับสาธุครับผม
รีบถ่ายรีบบ้างนะครับโทรศัพท์วางกับพื้นครับวางกับพื้น
วางโทรศัพท์แล้วยกยกกล่องนมขึ้นด้วยพี่
ไม่ต้องก้มครับ
อ่ายกกล่องนมสาธุครับผม
เลยครับ
อ่าต้องยกกล่องนมนะครับเนาะ
ยกของถวายนะครับ
เตรียมยกขึ้นนะพี่นะเตรียมพร้อมมาเลยครับ
ยกเลยนะครับยกได้ยกสองแพ็คต่อกันเลยฮะ
เดี๋ยวไม่ทันนะครับ
อันเอาเยอะๆนี่ไม่ต้องยกวางซ้อนเลยวางติดกันเลยฮะ วางติดกันเลย
จับทั้งหมดเลยทั้งนั้นพี่สองมือเลย
พวงมาลัย
จับจับน้ำก่อน
เองพวงมาลัยข้องแขน
จากน้ำนะครับ
ถ้าแพ็คเดียวยกนะครับแพ็คเดียวยกนะฮะ
ยกนะครับ
แพ็คเดียวยกนะครับ
เตรียมยกไว้นะครับเตรียมยกไว้ก่อน
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มมากนะครับ
โอเคครับ เผื่อคนอื่นด้วยครับถ่ายรูป
ยกนะยกยก ยกครับ
ด้วย
อ่ายกไว้เลยพี่นะยกไว้ก่อนนะครับสาธุครับผม
รีบถ่ายรีบว่างนะครับโทรศัพท์รีบถ่ายรีบว่าง อาจะได้เคาะนะครับ
สำนักงานขนส่งจังหวัดนะครับเนาะ ตรงไปอำเภอแม่ระมาดนะครับ อ่าถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งร้อยห้านะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับนี่ อำเภอแม่สอด
ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้
<laughs> สาธุสาธุครับผมยกไปก่อนนะครับให้ท่านรับไปก่อนนะครับ นั่งเลยพี่นั่งเลย เอา เอากระเป๋าสตางค์ลงไว้ก่อนนะครับกระเป๋าสตางค์ลงไว้ก่อน
ครับซองไม่รับนะครับซองรับเก็บ
ท่านไม่รับปัจจัยนะพี่นะเก็บไว้ก่อนเนอะ
เก็บไว้ก่อนนะครับ
ถวายแต่ขนมนะครับขนมนมเนยเนาะที่เรา
นี่ถ่ายรีบ้างครับเราจับโอเคครับ
สาธุสาธุครับผมอ่านั่งเลยพี่นั่งเลยวางโทรศัพท์ด้วยนะ วางโทรศัพท์พนมมือครับ วาง เจ้าหน้าที่ตำรวจในช่วงที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ท่านก็มารับพรนะครับ รับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับเนาะ เจ้าหน้าที่สภ.อำเภอแม่สอดนะครับท่านมารับพรจากหลวงตาบุญชื่นนะครับ ยายทำมี ยาฟ้าทลายโจรนะครับมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับ ท้องหนึ่งครับผม ด้านหน้ามีคนท้องหนึ่งคนนะครับหนึ่งท่านนะครับ
ยกเลยครับเงยหน้าขึ้นเลยครับพี่
สาธุครับ
หลบให้น้องด้วยครับหลบน้องต่อด้วย
ได้เลยที่วางโทรศัพท์เออ
วาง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  วาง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 ปูมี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 ปู โยโยโยนี่โยโย โยก็โยโย โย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 
ได้จากภาษาตะป๋อง
เอาหมวกออกด้วยหมวกออกด้วย
ตะป๋องบอก
เอาหมวกหมวกออก
ตะป๋องบอกว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่างั้นพูดไปก่อนวะพูดผิดพูดถูกก็ช่างบ่นั่นตะป๋อง เมื่อวานนี้ตะป๋องก็พูดภาษาฝรั่งครับเนาะ วันนี้มาพูดภาษา เอ่อกะเหรี่ยงภาษาพม่าเนาะ มอญนะครับเนาะ อ่าพี่ป๋องบอกว่า พูดผิดพูดถูกก็พูดไปก่อนเหมือนกัน <laughs> อ่าครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ไปลายจังหวัดด้วยนะครับ
<laughs>